โอ้โหพี่เป็นตัวสีแดงน่ารักมาก
โอ้ น้องอุ้มไปตัวสีเขียวน้ำเงินน้ำเงินหน่อย
โอ้โอ้โอ้ยตกน้ำ
ด่านนี้ไม่ผ่านอ่ะ
อ๋อต้องเดินอ้อมๆต้องเดินอ้อมๆโอ้ยอี
เอ้ยพี่อันตื้อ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 ทันไหม ตื้อทันไหมคำหยาบ ตื้อ ตะโกนนะคะทุกคนเราไม่เน้นพูดคำหยาบเราตะโกนเราตะโกนนะ
โอ้ย ตุ่ม <coughs>
คือเราก็ไม่ชนะอยู่ดี <laughs> แล้วเราอยู่กันแค่สองคน
ทำไงนี่อุ้มอยู่ไหนอะ
อยู่นี่ ต้องมาขอบขอบแต่ต้องระวังหมัดนะ มาผ่านด่านมาด่านสองแล้วนะพี่แอนสู้ๆนะ หนูผ่านมาด่านไกลแล้วนะพี่แอนสู้ๆนะหนูเป็นห่วงพี่แอนนะแต่ว่าพี่แอนต้องสู้ๆ
ครับ อุ้มมี่อยู่ไหนอะ
หนูกลับหนูกลับไปเริ่มใหม่ หนูตกแล้วแต่ต้องการให้พี่แอนสู้ๆอ้าวหนูกลับมาด่านเดิมทำไมวะเนี่ย
อุ้ยเราเล่นทางใต้นี่ก็ได้เหรอ
ไม่ได้อันนั้นมันบั๊กแล้วนะพี่แอนพี่แอนไปไหน <laughs> ข้างใต้นี้เล่นไม่ได้ค่ะคุณแอนนี่
แหม
คุณไปไหนก่อน <laughs> คือพี่แอนไปไหนก่อนเกมจะหมดแล้วตอนนี้เราก็ยังไม่ผ่านด่านเลย
ผ่านแล้ว
อุ้ยแม่เราอุ้มยุยอะ
อุ้มมี่สีเขียวเหรออุ้มมี่อยู่ไหนอุ้มมี่อุ้มมี่ไปกับคนอื่นแล้วนะ
น้องสิ เอาพี่แอนตรงไหนอะ ทุกคนเราเรามาใจช่วยพี่แอนอ้า
อ้ายโอ้ my god ตกสอง
เราสามารถผ่าน
ฟิวลูจูจู
กลับมากลับมาเลย
จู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 ก็ทำ
จู้จู้ไปข้างล่าง
แบบนี้แล้วก็ผ่านแล้ว
จู้ลงไปข้างล่าง
ไปอุ้มมี่ไป
เอ้ยมันดันนะพี่ระวัง
อุ้ยอุ้ยมันดันพี่เด้งมาตรงนี้เลย
หื
สุดยอด เมื่อกี้มันอยู่ตรงนั้นปุ๊บมันดันพี่เด้งกลับมาเลย
มาเลยทุกคนมาเร็วอุ้ยเป็นเอาเอา
เอ้า
เอาหมดเวลา
หมดเวลาแล้ว
ลูก หนูอยู่ที่เท่าไหร่วะเนี่ยโอ้โหหนูไม่ติดอันดับเลย
ไหนอุ้มอุ้มอยู่ไหนอุ้มอยู่ไหน อันนี้อุ้มเหรอ
อุ้มน่ารักอุ้มกระโดดอยู่
สวัสดีฉันชื่อแดง
ฉันชื่อเขียวน้ำเงิน
เขียวน้ำเงินที่ไหนเขียวปกติเลยเขียวเลยแหละ
ฉันชื่อเขียวนะเธอชื่ออะไรหรอ
ฉันชื่อแดงนะ
ฉันมีเขาที่น่ารักมากเลย
ฉันก็มีเหมือนเป็นต้นคริสต์มาสเลยนะเนี่ย
อุ้ยเปลี่ยนสีได้ด้วยพี่แอน
ไหน
เดี๋ยวแป๊บนึงนะเดี๋ยวสอนนะสอนเปลี่ยนสี
จู้จู้จ้าจู้จ้า
อย่าเพิ่ง นี่ไงตรงเนี้ยเออแต่มันไม่ทันแล้ว เราต้องมาแข่งก่อนพามาแล้ว
อุ้ยด่านใหม่น่ารักมาก
พี่แอน
เด้ง
พี่แอนมานี่พี่แอนดูนี่พี่แอนดูหนูก่อนพี่
เด้งฉันก็เด้ง
พี่แอนมาดูอืม
โอ้ยโดนช็อต
พี่แอนอยู่ไหนอ้าวอะไรอ่ะ
ว้า
หนูผิดอะไรอ่ะหนูโดนช็อตอ่ะ หนูตุยแล้วหนูต้องกลับไปเอา
พี่กลับมาแล้ว
ตกตรงนี้เลยมาเป็นเพื่อนเลยแล้วก็เปลี่ยนรูปเปลี่ยนรูปร่างตรงนี้มีแค่นี้ฟรีให้เรา ที่เหลือเก็บตังค์หาซื้อเอาเอง
อุ้ยพี่อยากได้เป็นน้องน้ำเงิน อู้
หนูเอาน้องชมพูก็ได้
ได้ ได้เวลาเริ่มแล้วเหรอ
เฮ้ย
เกมอะไรเนี่ย
พี่แอนหนูสุ่มได้ตัวนี้
ไหน
หนูสุ่มได้เหรอโอ้ไม่ใช่เหรอหนูสุ่มได้เพื่อคุมเมื่อกี้แต่ว่ามัน ไม่ได้อะ
มันไม่ได้สุ่มมันเป็นไอ้นั่นมาเมื่อกี้
มันอยู่ที่อันดับแล้ว
อุ้ยได้ อุ้มก็ได้เหมือนกันเนี่ย
มันต้องใส่หมวกน่ารักน่ารักอะ ลานกระเบื้องเหรอ กรานกระเบื้องอะไรวะ
กระเบื้อง
นี่พี่แอนหนูแต่งตัวน่ารักไหม
วิ่ง วิ่ง อุ้ยอุ้มอยู่ชั้นที่เท่าไหร่แล้วอะ
นี่โอ้อยู่ชั้นที่เก้าร้อยเก้าสิบเก้า ชอบตัวละครน้อง
อย่าตกโอ้โหพี่ตก โอ้ยตกชั้นสุดท้ายแล้ว
หนูหนูก็เหมือนกันหนูจะตกแล้วพี่แอนด้วย
เรียบร้อย
พี่แอนหนูเห็นพี่แอนแล้วพี่แอนพี่แอนไปสวรรค์แล้วเหรอ
พี่ตกนรกแล้ว
หนูก็ตกนรกเหมือนกัน พี่แอนเห็นอุ้มไหมอุ้มอยู่นี่
พี่จะใส่เสื้อบ้าง เอ้าพอพี่ใส่เสื้อแล้วทำไมพี่กลายเป็นหัวไอ้หัวสีน้ำตาล
ใส่อันนี้ไงหนูทำให้ พี่แอนใส่หมวกหมวกพี่แอนอะพี่แอนมีหลายหมวกกับพี่แอนก็เลือกสิ <laughs> พี่แอนได้พี่แอนได้สีน้ำตาล
อ่า
น่าสงสารพี่แอนได้สีน้ำตาลนะ
พอเปลี่ยนสีได้ พี่เอาสีน้ำเงินดีกว่า
โอ้นี่ไงนี่ไงผู้คุม
แล้วก็เอาเขาเป็นอันนี้ ใส่แว่นไม่ได้ อุ้ย
น่าสงสารมาก
โอ้ ใส่ใส่กลับที่เดิมดีกว่า
หนูเอาเหมือนพี่แอนดีกว่า
โอเค
ใส่รองเท้าไหม
เอ้ยน่ารักอะรองเท้าไม่มี
นี่
น่ารักมากเลย ไอ้เต้า น่ารัก ต่อไป ฉันอยากจะเล่นเกมต่อไปแล้ว น้องของฉัน
มาแล้วน่ารักไหม พี่แอนหนูน่ารักไหม
น่ารัก
มีคนเหมือนหนูเยอะเลยอ่ะ
วิ่ง เอาเราใกล้จะได้เล่นหรือยังเนี่ย
ไม่รู้อ่ะอีกหลายวัน
อุ้มมี่สีชมพูเยอะเกินไปแล้ว
มีหลายสีด้วยพี่แอนเปลี่ยนสีได้ หนูเปลี่ยนสีสีนี้แล้วกัน
มันทำไมไม่ใส่เสื้อ
แป๊บนึงหนูเปลือยนิดหน่อยเสร็จแล้ว หนูก็ชอบสีฟ้าเหมือนกัน
ฟ้านี้ดีกว่าเนาะ
วิเราเหมือนกันเลยอ่ะ
อุ้ย
หอคอยลาวา
เกมเดิมเหรอ
ไม่ใช่มันมีลาวาตรงกลางไงพี่แอนอยู่ไหน พี่แอนหนู หนูเกิดใหม่แล้วนะหนึ่งหนูเกิดใหม่แล้วหนึ่ง ออบบี้หนูไม่เก่งออฟซาบี้เล
โอ้ยเราต้องขึ้นไปข้างบน
ย เราต้องพูดแบดแบว <laughs> เพื่ออะไรก็ไม่รู้อ่ะเพื่อความ สิริมงคลเราต้องพูดแอคแล้วนะ
เราต้องขึ้นไปข้างบนสูงสูง
ไม่งั้นลาวามันลาวามันจะขึ้นมาได้ตลอดนะ
อ้า
ระวังด้วยลาวามันขึ้นมา ไอ้ลาวา
โอ
ซ่าหนูจะร่างกายหนูตูแหละ
้ พี่โดนลาวาแล้วอ่ะเมื่อกี้
พี่แอนเกิดใหม่แล้วเร็วๆนะรีบเกิดใหม่
โอ้ย
หนูอ้า อ้า อ้าเฮ้อหนูตกอ้าหนูตก หนูตกอ้า ตอนนี้หนูกำลังจะตุยแล้วเอาใจช่วยหนูหน่อยพี่แอน
พี่ ตอนนี้พี่อยู่อันสีม่วงแต่ว่าเอ้ย ไอ้นั่นมันดีดพี่ด้วยอ่ะ
พี่แอนระวังนะ
โอ้ ย
หนูมาสีเขียวแล้ว น้องอุ้มไปไกลกว่าเพื่อนนะจังหวะนี้เย้หนูสีอะไร
มันดีดพี่อ่ะ
เออพยายามหนีมันมาให้ได้นะ
อ้า
หนูหนีมันอยู่หนูเป็นสีนี้นะ หนูอยู่สีม่วง
บ้าเอ้ย
หนูอยู่สีม่วงหนูอยู่ไกลมาก
พี่กลับมาแล้ว
พี่เอ็น
เออฉันกลับมาแล้ว
กลับ พี่เอ็นหนูเป็นเสาหลักของบ้านหนูอยู่สีม่วงหนูกำลังจะชนะ เออ สีม่วงโคตรยาก ไปยังไงวะ
ขึ้นมาได้ไงอ่ะเก่งจัง
เก่งอะไรล่ะพี่หนูจะตกแล้วเนี่ยเดี๋ยวหนูลาวาจะท่วมหนูแล้ว
อันนี้ไม่ใช่น้องอุ้มนะแต่ว่า เขามายืนกับพี่อ่ะน่ารักดี
แกมาดูอุ้มเล่นหน่อยไหม มาดูอุ้มเล่นก็ดีนะ
ตาตันจันจัน
จะอ้า
จัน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 
หนูจะขึ้นสีฟ้าแล้ว เอาใจช่วยหนูหน่อยพี่แอนหนูจะขึ้นสีฟ้าแล้ว
เอาใจช่วย
เออหนูขึ้นสีแดงแล้ว ทำได้ไงวะเนี่ย อ้าว
อุ้ยเกมอะไรเนี่ยเอาเหรอ
หนูอยู่หนูอยู่ที่สุดหนูอยู่ไหนก็ไม่รู้อ่ะ หนูไม่ชนะอีกแล้วอ่ะพี่แอน พี่แอนอยู่ไหนวะ พี่แอนกระโดดดิ
นี่ไง
อ๋อทำไมของพี่แอนเป็นแบบนี้ทำไมของอุ้มเป็นคนละแบบ ไหนพี่แอนลงมาก่อน หนูอยู่ข้างล่างเนี่ยอ่าพี่แอนหนีอุ้มเนี่ย
พี่ได้หนึ่งเพชร
งอนหนูงอน
อุ้ยต่อไป
อุ้ยแบบนี้ก็ง่ายนะสิ
อันนี้คือ
อันนี้ง่ายๆเดินตรงๆเลยสายตรงถ้าพี่แอนเป็นสายตรงเลยนะ
โอ้ยเรากลับมาที่เดิมไม่ใช่เหรอ
พี่แอนอย่าเพิ่งไปไหนนะหยุดกันหนูอยู่นี่หนูกระโดดอยู่
โอ้ยตกน้ำ
ต้องใช้ต้องใช้สมาธิต้องใช้สมาธิเหรอหนูตกแล้วหนูกระโดดอยู่เห็นไหม
อุ้มอยู่ไหนวะ
พี่แอนไม่เห็นหนูหรอกเพราะพี่แอนไม่ได้สังเกตพี่แอนแต่งตัวพี่แอนไปเปลี่ยนตัวละครพี่แอนง่ายก็เลยไม่เห็นกันก็เลยไม่รู้อะ เปลี่ยนตัวละครพี่แอนดิหนูก็เลยเล่นของพี่แอน
โอ้โจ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  อุ้ย
นี่แหละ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 
ทำไมมันชอบดีดชอบดีดคนอื่นอะเราอะ
ใครอะใครทำลายร่างกายพี่หนูเดี๋ยวหนูไปต่อยให้เลยคนนั้นอะ
อืม
พี่แอนหนูอยู่นี่หนูกระโดดอยู่
อืม กระโดดอยู่ไหนอะ
นี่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 
อุ้มเดิน
อ้า
อุ้มอยู่ข้างหน้าพี่เหรอ
ใช่หนูอยู่ข้างหน้าพี่แอนเดี๋ยวหนูมาตรงนี้ก่อน พี่แอนหนูกำลังจะเชียร์ที่หนึ่งหนูกำลังจะชนะ ก็บ้าแล้ว
จริงเหรอ
ก็บ้าแล้ว พี่ <laughs> แอนต้องซิกแซกนะตรงนั้นอะซิกแซกเลย ซิกแซกซิกแซกซิกแซกกักกักกัก
อยู่
เราต้องกลับไปช่วยพี่แอนนะคะเพราะว่าเรารักพี่
จิกกระจุกกระจุกจูดิ
พี่แอนกระจุกกระจุยมาเร็ว มันได้หน่อยอ่ะ แหมพอไปได้ก็ทิ้งอุ้มเลยนะ
จิว
แซกอ่ะ เป็นตัวอย่างที่ไม่ค่อยดีเท่าไหร่ เป็นต้องซิกแซกนะ
อันนี้ด่านเดิมแล้วเนี่ย
อุ้ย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 เนี่ยเนี่ยต้องซิกแซกต้องซิกแซกต้องซิกแซกซิกแซกซิกแซกอ่ะ มันพี่มันพาหนูตีลังกามาด่านนี้เฉยเลย
โอ้ยตกเลย
ตกใจ หน่องเนยอ่ะ
ฟึบ
ตกเลยตกเลยตกเลย
ขอผ่านขอผ่านขอผ่านเธอขอผ่านเธอ
เรามาด้วยกันเถอะพี่แอนมาเร็วมาเร็วพี่แอนมาเร็วหนูจะได้หนูจะชนะนะ
ไป เอ้ย
พี่แอนอยู่ไหนอะ
โอ้มีพี่ปิว
พี่ปิวไปไหนพี่ปิวไปไหน
พี่จะชนะแล้ว
เหมือนกันหนูก็จะชนะที่หนึ่งหนูจะชนะแล้วอีกแล้ว
อีกเยอะไหมอีกเยอะไหม อีกเยอะปะโอ้ยกลับมาที่เดิม
ไม่ทันเลย หนูหนูร้องไห้เลยกระซิกกระซิกกระซิก
โอเคค่ะน้องๆสำหรับคลิปวิดีโอในวันนี้นะคะพี่แอนกับน้องอุ้มก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะถ้าใครชอบคลิปวิดีโอในวันนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe
กด subscribe
เป็นกำลังใจให้พวกเราสองคนด้วยนะอุ้ยตัวละครน่ารักมากเลยเนาะ โอเคน่ารักมากเลยบ๊ายบายไปแล้ว
บายบายนะ
อย่าลืมไปกดติดตามพี่แอนกับน้องอุ้มใน TikTok ด้วยนะคะ